สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราจะมาเก็บถั่วก่อนเนาะ อันดับแรก ที่เราจะต้องเก็บคือ อ๋อเขาจะไถกลบแล้ว เจ้าของเขาบอกเก็บเลย เก็บเลย เก็บเลย เก็บเอาไปกินเลย ไม่ของไม่ขายแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะ อ่าไถแล้ว เขาบอกว่าอย่างนี้เนาะ ก็เลยเก็บ ก็เลยมาเก็บนี่ ก่อนที่เขาจะ นี่เห็นไหมก่อนนี่นี่เขารื้อไปมั่งแหละเมื่อวานเนาะ แต่ว่า เราก็มาเก็บไว้ก่อนไง ใช่ไหม เออเดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวเขาก็ล้มเดี๋ยวเขาก็ตัดหมดแหละ เนี่ยเขาบอกให้เก็บได้เลยเก็บได้เลย ไม่ต้องขโมย <laughs> ไม่ต้องขโมย ว่างั้น อืมเสียงวัวอีกโอ้ยต่างหาก อืม เนี่ยแต่ว่าถึงปลายปลายแล้วมันก็จะไม่สวยอ่ะอย่างเงี้ยเนาะมันจะเป็นอันเล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย เออเอาเอาถ่ายมือหรือถ่ายอะไรเนี่ยงงกับตัวเองจังเลยเออเออเนี่ยแหละอะไรเนี่ย เออนี่แหละเนี่ย มันจะสวย มันยังสวยอยู่นะตำได้อร่อย เออแต่ว่าเจ้าของเขาเนะ่ะ เขาจะทำนาแล้ว เขาก็ต้องตัดใช่ไหมเออเขาก็บอกให้ไปเอาได้เลยไปเอาได้เลย เออแล้วก็ เด็ดสิเนาะอืมมาตำสิคะเดี๋ยวจะตำถั่วอีก อืออืออือ นี่ มันน่าเดี๋ยวตรงนี้แหละนี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อืม ได้แล้วอู้ข้างล่างอีก อู้ เดี๋ยวนะ อือวัวนั้นก็โห โอ้ข้างล่างมันแก่ไปแล้วอ่ะไม่เอาหรอกเนาะ เอาอันอันอันตรงนี้ดีกว่าอันไม่แก่หรอก เอามันอันเล็กอันน้อยอย่างเงี้ย อืม อันเล็กอันน้อยเนี่ยตามอร่อยนะคะนะพี่น้องเอ๋ย นี่ตามอร่อย เออนี่ นี่เราไม่ได้ขโมยนะเจ้าของเขาอนุญาตแล้วพอน้องเขาบอกว่าแกไปเก็บได้เลย อืม อืมเขาก็ เขาก็จะไถแล้วเนาะเนาะเป็นเรื่องปกติเนาะ นี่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  ยังสวยอยู่เลยแต่ว่าเสียดาย เสียดายเวลา เสียดายถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าอยู่อีกก็ เนี่ย ก็อีก ก็ได้ขายอีกนะพูดถึงว่าถ้าถ้าไม่ถึงเวลาเขาต้อง เขาต้องไถอะเนาะ โอ้ยเข้าไปใน อันนี้เหรอ อืมมดอีกต่างหากโอ้ เอาล่วงใช่ มาเก็บบักทั่วมาเก็บบักทั่วกันเฮา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาวางลงข้างล่างแป๊บก่อนเถอะเนาะเดี๋ยวท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็จะปวดหัว เลยทีนี้ อืม เก็บขนาดนี้เลย นี่เลยนะ นี่มันอยู่ในอยู่ใต้ดินนี่ก็อยู่ใต้ดินนะอยู่บนดินก็มีเนี่ยร่วงลงเพราะว่า จะเออ เขาจะอยู่ไปทั่วอาทิตย์แหละ มีดอกตรงไหนก็ไปตรงนั้นแหละ นี่ แล้วก็ นี่ล้วนล้วนเก็บ เก็บของเขาล้วนๆ <laughs> แต่เขาก็อนุญาตแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปตำทอดปลาทูโอ้อร่อย นั่นแหละตำถั่วทอดปลาทูอะไรอย่างเงี้ย อืมแล้วก็ได้แล้วอาหารหนึ่งมื้อ ยิ่งชอบชอบ ตำถั่วน่ะ หมอ ลำลำถ้าคนทางเหนือเนาะ ก็จะเรียกลำลำ ทางนี้ นี่ นี่ เล็กใหญ่ก็ เด็ดได้หมดแหละ เพราะว่าจำเป็นต้องเด็ดออก ไม่งั้นก็ ไม่งั้นก็เราก็ต้องรื้อ ยังไงเขาก็ต้องรื้อ นี่เสียงนกเสียงกา เออ และแล้วเราก็ได้ เอ่อถั่วที่ สวยนะคะเนาะ เราจะ กดเดี๋ยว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 อย่างนี้แหละเนาะไปไหนคนเดียวเนี่ย ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆเด้อขอบคุณสวัสดีค่ะ